ค,คือในนิยายก็จะเล่าเล่าได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้แตกเยอะมากอะค่ะแต่พอมันเป็นบทที่มันเป็นบทที่เราต้องแสดงเรารู้สึกว่าตัวละครของเราอ่ะมันลึกแล้วมันก็มีมุมมุมเยอะมากๆคือมันไม่ได้เป็นแค่แบบคนคนสวยคนเจ้าชู้มาเล่นเกมกันแต่มันเป็นเรื่องราวที่มีปมมีพาร์ทด,ดรามา่ามีพาร์ทความรักแล้วก็มีพาร์ท,ที่แบบว่าทําไมเราต้องไม่ไม่ยอมกับคําว่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือคือพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเออมันสนุกกว่าที่คิดสนุกกว่าตัวนิยายเยอะมากๆ,ๆ,ๆ ตัวนิยายว่าสนุกแล้วบทที่ออกมาจริงๆสนุกกว่ามากเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะรีบๆเปิดกล้องที่ริงมันต้องปเปลี่ยนเยอะมาจากคาแรคเตอร์ในนิยายต้องมาเป็นคาแรคเตอร์ในจอคือไม่มองแล้วคือคาแรคเตอร์ไม่ได้ต่างคะ่ะแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเพิ่มในเรื่องของบทขึ้นมามากกว่าแล้วก็เพิ่มเส้นเรื่องของความความความปมความอะไรต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับมอมมอต่างๆที่แบบว่าเออทำไมอันนั้นไม่ได้เหมือนเพิ่มเหตุผลของตัวละครมากกว่าค่ะ ส่วนคาแรคเตอร์ต่างๆก็เหมือนเดิมก็คือแบบเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนสวยเป็นคนตัวหอมชอบแต่งตัวเป็นคนชอบเล่นเกมไม่ยอมแพ้กับคําว่ารักอะไรเงี้ยจนมาเจอตัวละครที่ชื่อพันมันก็เลยเกิดเป็นการเล่นเกมส่วนบทที่ขยายมาจากนิยายก็ขยายพวกเหตุและผลของเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาเออทําไมเราต้องมาชอบคนคนนี้ทั้งๆที่เราแบบจีบผู้หญิงมาตั้งเยอะแล้วทําไมเราต้องมารักคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเนมูฟว์ใจังหวะที่เนยใช้ ไม่งงนะคือคือไอ้คำว่าตัวหอมเนี่ยจริงๆมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีเหตุผลที่ต้องตัวหอมคือจะเล่าดีไหมนะคือคือตัวหอมเนี่ยมันคือมันก็คือปมปมอย่างหนึ่งของเขาคือเล่าแค่นี้ดีกว่ามันก็คือการสร้างอะไรบางอย่างของเขาขึ้นมาให้เขารู้สึกปลอดภัยเดียวกันค่ะเป็นอกับบาใช่ค่ะคือคือเรารู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่าเนี่ยแหละมันจะมีดีเทลของเหตุและผลว่าเออทำไมฉันต้องตัวหอม ทำไมฉันถึงชอบส้นสูงทำไมฉันถึงต้องแต่งตัวสวยๆทำไมฉันต้องไปจีบคนนั้นคนนี้แล้วก็ทำไมฉันยั่งโสด่ตลอดเวลาเงี้ยค่ะมันมีเหตุและผลของมันซึ่งพอมันเป็นบทอะเรารู้สึกว่าเออตัวละครที่พลอยเป็นตัวละครที่มีสเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างกลมมากๆที่เราเล่นมาคือคือที่อ่านมาเนาะมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้แบนเลยอะค่ะซึ่ง,ซ,งซึ่งเราชอบชอบมันก็ไม่ยากที่มหมจะทำตัวหอมตลอดักองอาจจะเพืองนิดนึงไม่เพือนนิดนึงแต่ว่า คือคือเราเราชอบที่ที่เขาให้เหตุผลในบทมาละกันว่า,ว,าว่าทําไมต้องตัวห่อเนี่ยคะ่ะแล้วก็เส้นเรื่องมันค่อนข้างพลิกไปพลิกมาซึ่งเรารู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบเพราะมันไม่ได้เป็นแค่แบบอุ้ยความรักความรักแต่มันก็แบบทวิสต์ไปทวิสต์มาอย่างนี้ค่ะอย,อย่างนี้เป็นไงคาแรคเตอร์ของเราจากนิยายซูก็ออตอน<จ>แรกมีอ่านนิยายก่อนไปแคสใช่ไหมคะก็เป็นนิยายที่สนุกมากคือมีอ่านจบภายในแป๊บเดียวเลยคะ่ะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าถ้าปันมีแบบชีวิตจริงๆอะ่ะ คือน่าเป็นเพื่อนด้วยมากเป็นคนที่สนุกตลกแล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจกล้าบ้าบินเ,เนาะใช่แต่ว่าถึงเราจะเล่นเป็นปันนะเราก็รู้สึกว่าตัวละครพี่พลอยเป็นตัวละครที่น่าหลงรักเช่นเดียวกันค่ะเขามีความมีเหตุผลที่มาที่ไปละกันค่ะของของตัวละครสองคนนี้ว่าทําไมบางทีมันอาจจะมีคําถามว่ามีวิธีที่ง่ายมีวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทําไมถึงเลือกเล่นเกมกันแบบนี้อะไรค่ะใช่มันตรงกับเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับไปซักหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช่สาม <laughs> คำถามเดียวกันเลยสามสิบห้าอยู่ไหนสามสิบห้าก็คือหนูคิดว่าปันนะคะ่ะมีความไม่ค่อยวางแผนเนาะเออใช่ใชเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างลุยซึ่งเราชอบนะพอเราอ่านตัวละครปันแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยฟิลซีรีส์นางเอกแบบนางเอกเกาหลีอ่ะที่แบบว่าทําอะไรก็ทําบ้าเลยหัวฟูอะไรเงี้ยมันน่ารักมากๆแต่ว่าตัวคาแร็เตอร์มีจะเป็นคาเล็เตอร์ที่แบบวางแผนใช่ค่ะก็เลยต้องทําการบ้านกับคาแร็เตอร์ค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เหมือนกันแบบแบบมีความเป็นน้องมีความขี้อ้อนอะไรเงี้ยค่ะใช่ชอบคนตัวหอมชอบคนตัวสูงอะไรอย่างงี้ใกล้เคียงกันจริงๆถ้าพูดกันมันเขินกก็เขินนะคะเพราะว่า หนูเคยตั้งแต่แคสแล้วค่ะคือเขาเป็นคนที่ใช้สายตาได้ดีมากถ้าเกิดว่า,าได้ดูทีเซอร์กันนะคะบทของพี่พลอยจะเป็นคนที่เงียบแต่ว่าคือเหมือนกับเขาสื่อสารทางสายตาเขาจะคอยมองคอยสังเกตตลอดเวลาใช่แล้วก็เลยลืมบทใช่ตอนมาแคสลืมบทเล่าเลยคือ พี่เขาก็ส่งบอกว่าเออไปท่องมานะหนูก็แบบเด็กเนิร์ดไงหนูก็จําได้หมดเลยวงเล็บจุดๆุดอะไรนีค่ะละเอียดมากแต่พี่เขาลืมบอกอย่างหนึ่งว่าพี่ไอซ์มาแคสด้วย <c oughs> วหนูก็เลยแบบว่าเข้าไปแล้วก็ฮัลโหลแล้วก็เจอพี่ไอซ์หนูก็แบบเออคีฟคูไม่เป็นไรเราก็แบบมาแคสใช่ไหมคะแล้วก็เดินเข้าไปมันก็จะเป็นแคสต์บทแบบใกล้ๆเป็นทานข้าวอะคะ่ะแล้วพี่ไอซ์เขาก็แบบนั่งจ้องหน้าอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบลืมลืมหมดเลยคะ่ะที่ท่องมา แล้วน้องก็บอกว่าอุ้ยขอโทษลืลมบทใช่หนูมองหน้าพี่แล้วหนูลืมบทก็เลยแบบอุ้ยน่ารักครูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกเอาใหม่ครั้งที่สองก็โอเคค่ะอยากไม่ไ้มีดีมันต้องปรับตัวยังไงคะมันมันต้องเพิ่มตรงไหนเพิ่มในความรู้สึกหนูรู้สึกว่าเพิ่มเพิ่มการเข้ากับนักแสดงที่เพิ่มเพิ่มความใกล้ชิดแล้วกันนะคะคือพอเราเล่นละครแบบที่เราเคยเล่นมา มันอาจจะแบบไม่ได้จําเป็นต้องใกล้ชิดมากขนาดนั้นแต่ว่าพอเราเล่นซีรีส์ยูริแบบนี้ค่ะมันก็ต้องมีความใกล้ชิดซึ่งซึ่งเราเองเล่นละครมานานมากก็ยังไม่เคยจูบและจูบจริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราแบบตอนถ่ายทีเซอร์ก็เป็นการจูบจริงครั้งแรกซึ่งตอนนั้นเวิร์กช็อปกันไปแค่2ครั้งใช่ค่ะใช่ค่ะก็ก็เป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่ที่เรารู้สึกว่าสนุกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเขินแบบแบบไม่ไม่โอเครู้สึกว่าเออ น้องก็พอน้องน่ารักแล้วพอเราคุยกันรุ้เรื่องเรามีความชอบที่คล้ายๆกันเราเรามีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกันมันก็เลยรู้สึกจูนจูนกันง่ายพี่ไอไม่เขินแต่หนูเขินมากคื <c oughs> <c oughs> อในเรื่องอะค่ะต้องจูบจริงใช่ไหมคะในทีเซอร์แล้วก็เหมือนเราอะจะต้องไปจูบเขาก่อนค่ะเออก็ยังโชคดีที่เหมือนกับว่าตัวละครเราแค่จูบเบาๆแต่ว่าคนที่จะรีดจริงๆก็จะเป็นพี่พลอยค่ะ เคยอยู่ถ้าเป็นไม่เขินแอคคูเป็นเออแหลอคคูหูร้อนหมดเลยไอ้ต้องจูบหญิงมันมันยินสึกไงครั้งแรกที่แบบว่าต้องเข้าเวิร์กช็อปกันก็ตอนเวิร์กช็อปยังไม่ได้จูบกันเนาะตอนเวิร์กช็อปแค่แบบพยายามเวิร์กช็อปให้ให้ให้แบบให้เรารู้สึก เป็นเพื่อนที่เหมือนเปิดใจคุยกันใช่แต่ตอนถ่ายจริงก็ก็เขินเขินมากๆเพราะว่าไม่เคยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการจูบอะมันเป็นยังไงหมายความว่าเวลาที่เราถ่ายละครเราไม่เคยมีการจูบจริงมาก่อนเราใช้มุมงกล้องถูกไหมคะแต่พอจูบจริงเราก็ไม่เคยแต่ก็ก็ลองทําไปตามฟิลจริงเป่ะคือทาไปตามฟิลเฉยๆนีไปตามฟิลมันก็ก็โอเคค่ะก็ทำไปค่นิดหนึ่งยอมอะจูบจริง ก็จริงๆเพราะว่าน้องด้วยคือเรารู้สึกว่าเล่นกับน้องแล้วมันมันรู้สึก c o m f o r t a b l แล้วมันก็รู้สึกแบบมันไม่ได้รู้สึกว่าไม่ทำไม่ได้นะคะม,มันทําได้อล้าตที่เซอร์คือลรงลุกหนักอยู่แล้วใ่ะ,ะเรื่องจริงลุกหนักกว่านี้คะ<อ>่ะบอกไว้ก่อนเลยใช่ห,หนูอ่านบทแล้วก็แบบอืม่ม<อ>ทีเซอร์แช่น้ำจิม้มโมเมนติหรือฉาก A C ก็ค่อนข้างที่จะก็ค่อนข้างที่จะ ก็อยากให้ติดตามยังไงบ้างพอเราอ่านบทมามันมีพูดกี่ีพีนะสิบสองค่ะมันเป็นยังไงบ้างมันมันอ่านแล้วรู้สึกอ่านแล้วเรารู้สึกว่าหืมเส้นเรื่องดีมากเลยหมายความว่าช่วงที่รักกันก็รักกันมากมากรักกันแค่ไหนรักกันแค่ไหนจริงๆก็แทบจะทุกซีนเลยเนาะในตอนนั้นเออรักกันเลยเหรอ๋อกว่ากว่าจะรู้ว่าเริ่มพี่พลอยมีความรู้สึกก็ผ่านไปสักพักพเเขาป็นคนแบบเก็บมากแต่ตัวปันก็คือแบบ ไปแต่แรกเลยจ้านี่ก็นี่เขาจะรู้เราแต่พอเรารู้กลับเขาก็จะแบบเอ๊ะมามาเวไหนจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเพราะเขาจะรู้แบบเล่นเล่นเงี้ยแต่พอของจริงขึ้นมาเพราะว่าความสัมพันธ์ของเราเหมือนมันไม่ใช่ความรักเพียวเนาะมันก็จะมีแบบว่าการเล่นเกมเข้ามาสอดแทรกมันก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้คือรักจริงหรือว่าเล่นเกมมันก็จะมีความแบบดึงกันไปดึงกันมาแต่ว่าก็ก็สุดอยู่เหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะส่วนเลิฟซีนเมื่อกี้ที่ทำหนูว่ามันเเป็นบทละครที่ค่อนข้างจะ make sense นะคะความอินเทนส์มันก็จะขึ้นไปตามความสัมพันธ์ใช่ค่ะรอชม,มนหักหนแค่ไหนสำหรับเราแต่ละคนสำหรับหนูยากตรงที่ว่าพี่พลอยมีความไม่แสดงออกค่อนข้างเยอะหมายความว่า<ม>สิ่งที่คิดกับสิ่งที่แสดงออกมันคนละแบบกันมันเลยทําให้เราอะ เอาจริงก็ก็กลับไปทำเวิร์กช็อปกับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราทํากันบ้านเยอะกว่าที่คิดคือตอนที่เราอ่านตอนแรกตอนที่อ่านนิยายเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คงไม่ได้ยากไม่ได้อะไรแต่ว่าพอเราได้ตัวบทมาพอมันพอมันกลมมากขึ้นตัวละครมันกลมขึ้นเรารู้สึกว่าเออยากกว่าที่คิดเยอะมากเพราะว่าตัวตัวเส้นเรื่องเขามันขึ้นเราเวลามันเวลามันลงมันก็ลงดิ่งเลยค่ะแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งยากยากค่ะก็มีการเวิร์กช ถ้าเกิดทำเนความน่าสนใจเรื่องนี้นะคะหนูว่าน่าสนใจที่ถึงแม้ว่ามูดแอนโทนอาจจะเป็นโรแมนติกคอมดี้นะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะภายในเรื่องก็จะมีทั้งอย่าลืมเส้นของการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดราม่าดราม่านี้ไม่ใช่แค่ความรักนะคะแต่ว่ามีทั้งครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงคือเป็นเหมือนชีวิตจริงของคนนะคะใช่พอเราอ่านบทเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนชีวิตของคู่คนคนคน,นึงเนาะใช่เป็นชีวิตของคู่คู่คนึงแล้วก็ เหมือนเล่า,เล,าเล่าครบทุกมุมเลยไม่ว่าจะเป็นเล่าพาร์ทเรื่องความรักโมเรื่องครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ก็มาสร้างส,างสีสันให้สนุกยิ่งขึ้นใช่ใช่ก็ถือว่าครบรถเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามและเป็นกําลังใจให้พวกเราค่ะทำไมต้องดูเรื่องนี้ถ้าเกิดทำไมต้องดูเรื่องนี้สําหรับเราเราว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนมีมีอะไรให้ติดตามทุกตอนหมายความว่าอย่างสมมติว่าถ้าดูตอนแรกจบก็จะรู้สึกว่าอยากดูตอนต่อไปเพราะามันจดมันจะจบแบบ มีอะไรซ่อนอยู่ตลอดเวลาค่ะมันไม่ได้แบบเดาได้ซึ่งสําหรับเราตอนที่เราอ่านบทเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเดาไม่ได้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยตอนต่อไปนี่เรายังต้องเล่นแบบเดิมไหมหรือว่าเราต้องเล่นแบบใหม่ซึ่งมันก็เป็นอะไรใหม่ๆสําหรับเราเหมือนกันใช่เพราะว่าเรื่องนี้เดาทางไม่ถูกค่ะคือหนูอ่านไปบางทีหนูก็หัวล้อกับแก๊งกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักร้องไห้แหละคือมันแบบมันเป็นขึ้นลงขึ้นลงค่อนข้างใจเยอะซึ่งเราเลยรู้สึกว่าพอเอามาตาัดถ้าสมมติเอามาตัดต่อแล้วมันน่าจะสนุก สนุกป,ประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าเราจะมีสีสันของเพื่อนฝูมีสีสันของคนนู้นคนนี้ด้วยซึ่งซึ่งน่าจะสนุกมากๆค่ะโดยเฉพาะคาแรคเตอร์ไม่มีคาแรคเตอร์ที่แบบเทนเพลย์เลยทุกคนมีแบบเลเยอร์หมดเลยมีความต้องการอาจถึงจะรักเขามากแต่ว่าเออลักตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่แสดงออกไปมันก็เลยจะซับซ้อนกว่าความรักที่แบบเพียวๆปกติแสดว่าอยู่ใจเนเอรค่ไ อยากแค่ไว้ใจเธลเยอค่ะต้องดู EP พีหนึ่งแล้ถึงอีพีสุดสุดแลยค่ะอย่าไว้ใจพวกหนูอย่าไว้ใจพวกหนูเลยอย่าไว้ใจพวกหนูสุดท้ายเรื่องสาระคู่เราตุค่ะก็ขอฝากเพลเยอร์นะคะซีรีส์เพลเยอร์ไม่อยากท่ามรักนะคะตุลาคมนี้ได้ดูแน่นอนค่ะมาติดตามความรักของพวกเราสองคนว่าใครจะชนะใครจะแพ้ในเกมนี้ใช่ค่ะตุลาคมนี้นะคะก็ได้รับชมทางช่อง9ค่ะแล้วก็มีอันคัดนะคะทาง YouTube ของ h าร์ดบ๊อบสตูดิค่ะ ขอบคุณค่ะ